วันนี้จะมางัดโอ่งเนี่ยนะครับ โอ่งใส่น้ำใหญ่มากท่วมเสมอเนี่ย คนเดียวครับว่าจะงัดไหวไหม งัดได้นะแต่ไม่มีคนเสียบไอ้นี่ให้เคยงัดอยู่นะครับ จะเอาไปรองน้ำไว้ใช้ครับเอาไว้หน้าร้อนครับมัน น้ำมันไม่ค่อยไอ้นี่ครับเอาไว้ใช้ใช้อาบหรือใช้รดต้นไม้ก็ได้นะครับจะงัดคนเดียวจะเทินงัดแล้วก็จะเอาอะไรซ้อนซ้อนแล้วก็ล้มให้ได้แล้วก็จะล้มไปทางนู้นตรงนี้ถอดไอ้นี่ออกนะ ถอดไอ้รางน้ำออกแล้วมันไม่มีไอ้นี่ให้รองน้ำนะจะเอาไปฝั่งโน้นนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าผมจะทำได้ไหม เนี่ยฮะดูเลยฮะ จากที่ตั้งอยู่ ตรงๆเมื่อกี้อยู่กับน้ำเลยนะ ผมงัดขึ้นมาได้แล้ว นี่ นี่อุปกรณ์ ถ้าล้มกลิ้งได้ผมก็ทำคนเดียวได้นะนะ เนี่ย ปูนบ้านเก่าที่ทุบทิ้งเนาะ งัดว่าจะให้มันล้มไปทางโน้นล้มได้ไหมเนี่ยคนเดียวมีคนเสียบให้ งัดได้ขนาดนี้ถ้ามีคนดันให้มันก็ล้มแล้วนะครับแต่นี่คนเดียวครับ มันยากหน่อยนะ ผมต้องค่อยรองให้มันมันได้สี่สิบห้าองศา พอได้สี่สิบห้าองศาแล้วผมจะจะงัดเอาฝั่งโน้นนะครับ จะไปดูเลยครับว่าจะได้ไหม หลัว มันล่วงไปฮะ ล่วงไปตรงไหน ถ้าผมไม่ได้แผ่นปูนเนี่ยผมจะงัดไม่ได้เลยนะ นี่ที่ได้แผ่นปูนนะ ทุกคนดูสิ ถ้าไม่ได้แบบไอ้ตัวช่วยนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยแผ่นปูน เศษปูนฮะ เศษบล็อกบ้านฮะเนี่ย นี่ก็กลิ้งได้แล้วเนาะเนี่ยล้มลงได้แล้วกลิ้งคนเดียวได้นะ แบบล้มแบบนอนนะถ้ามันแบบ ไม่แตกก็เขาว่าโชคดีนะ แต่ ผมเห็นคนขายแล้วเขากลิ้งคนเดียวเลยนะ เอาลงแบบ วางยางรถลงจากรถเนาะยางรถต้มแล้วก็กลิ้งคนเดียวเลยเขาเก่งนะ แรงเขาเยอะนะขนาดที่เนี่ยใช้อะไรนี่ทุ่นแล้วนะเนี่ยยังคิดว่าเหนื่อยเลยเนี่ย ดูนะจะล้างข้างในนะดีอยู่ข้างใน มันมีเศษดินนะ แบบเนี้ยมันมันจืดปูนอะไรพวกนี้มันจืดแล้วเนาะมันมันมีกลิ่นปูนกลิ่นอะไรแล้วล่ะ ถ้าจะรองน้ำฝนไว้กินได้ได้นะล้างนี่ให้สะอาดนะ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะจะเอามารองน้ำไว้ใช้เลี้ยงปลาดุกไหม เพาะเห็ดไหมได้หมดเลยเลี้ยงจิ้งหรีดได้ไหมได้หมด ทำแบบไอ้นี่ก็ได้ทาสีทำแบบ อันนี้ก็ได้นะตัดเป็นอ่างบัวอ่างอะไรก็ได้นะเป็นประโยชน์นะอย่าไปทุบทิ้งนะโอ่งที่แรกว่าจะทุบทิ้ง ผมเคยกลิ้งแบบแตกไปแล้วสองครั้ง <laughs> สองใบนะครับโอ่งเนี่ยเออ
ครับหลังจากงัดโอ่งเสร็จแล้วก็เดินทางไปนานะครับ นี่ก็จะเป็นการเดินทางไปนาชมธรรมชาติบ้านเราครับเนี่ยคือถนนบ้านนาภาคอีสานของเรานะครับ ไปนาไปไปเก็บผักตบชวาครับที่ขึ้น ในทุ่งนาธรรมชาตินะครับ นาที่ไปเนี่ยคือนาของพี่สาวนะครับ มีผักตบชวาขึ้นธรรมชาตินะครับ แบบว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาเอ้ยไม่ได้ใส่สารเคมีนะนาไม่ได้ทำแบบใส่สารเคมีนะผักตบชวามันก็จะขึ้นนะครับ โอ้ยไม่ใช่ผักตบชวานะผักสันตวานะผิดขออภัยนะทุกคน ผักกาตวาหรือผักสันตวาหรือผักโฮบเฮบบ้านเราเนี่ยแหละบางคนก็เอิ้นผักโฮบเฮบนะครับ ไม่ได้สังเกตว่าที่นาคนอื่นก็มีไหมนะที่นาแบบ ทางอื่นมันจะขึ้นหรือเปล่านะบางทีก็อาจจะใส่ สารเคมีเนาะยายาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้ ต้องต้องสังเกตดูครับว่าผักตัวนี้แต่ผมว่ามันขึ้นยากนะมันไม่มีดอกถ้าหน้าไหนก็ฉีดสารเคมีนะอาจจะขึ้นยากเนี่ยพาไปชมกันเลยครับพาไปเก็บ ว่าผัก โฮบเฮบหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับ
ทุกคนวันนี้จะพาเก็บผัก ธรรมชาติดั้งเดิมกินนะครับที่เห็นนี่มีแต่ผักทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย คนอีสานบ้านเราเขารู้จักดีนะ เขาเรียกผักอะไรเอ่ยบางพื้นที่ก็เรียกผัก สันตวาบางที่ก็เรียกผักกะโตวา เนี่ยครับ ผักกระโตวาใครกินได้ก็ลวกจิ้มน้ำพริกนะพริก อร่อยที่สุดคือป่นปลาทูครับ พริกปลาทู อุ้ยทุ่งนาไม่ได้ใช้สารเคมีครับผักพวกนี้ก็จะมีเยอะครับ แค่ใช้มือล้วงล้วงเอาก็ ไม่ได้ไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับทุกคน ใช้มือล้วงเอาก็เนี่ย ได้ ได้เยอะเลยครับ ตอนที่อ่อนๆยังไม่ได้มาเก็บนะถ้าว่า มันแก่อะไรเนี่ยโอ้ยลงน้ำเลยแหละ <laughs> พอมันแก่แล้ว มา มีโอกาสมาเยี่ยมทุ่งนา คนเอ้ย น้ำ นี่นะครับ ทุกคน เนี่ยได้เยอะแล้วไม่ค่อยชัดเลย กล้องไม่ได้เรื่องเลย นี่ฮะผักสันตะวาครับเนี่ย กินได้ เนี่ยครับทุกคนผักกาโตวาหรือผักสันตะวา เนี่ย เก็บมาจาก ในนานะครับ เก็บมาจากในนานะเนี่ย เต็มเลยในท้องนาในทุ่งนานะครับขึ้นมาแต่ผักแว่นไม่มีนะมีแต่ผักเนี่ย ผักกันจอง ผักแว่นหรือผักอะไรอีกที่มันอร่อยอร่อยอะ ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีฮีน <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผักธรรมชาติบ้านเราครับ ผักกระโตวาหรือผักสันตะวานะ ใบกรอบมากเลยดูนะ เนี่ยกรอบมากอร่อยนะแต่ไม่รู้มีไข่ปลิงไข่ปลาหรือเปล่า <laughs> เวลากินสมัยก่อนไม่คิดอะไรนะกินอร่อยนะ แต่สมัยนี้เออมันเหมือนมีตะไคร้แบบ อืมกินตะไคร้นะครับกินตะไคร้ตะไคร้น้ำนะครับไม่ใช่กินตะไคร้ข่าตะไคร้นะกินตะไคร่น้ำ <laughs> ตะไคร่น้ำนะครับโทษผิด ดมดูมันเป็นกลิ่นตะไคร่น้ำไม่กล้ากินแล้วงั้น